สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกๆคนก็อยู่กับรายการรีวิวนักเตะสบายๆนะครับผมก็เป็นรายการที่มีคอนเซปต์อยู่ที่ว่า เป็นคลิปที่นำเสนอถึงจุดเด่นข้อดีและก็ข้อเสียของนักเตะคนคนนั้นนะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงกันโดยการผ่านการ ลุยใน ranking จริงๆนะครับผมนะแล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะลองเล่นเลยนะครับผมแล้วก็มาวิเคราะห์กันไปตามความรู้สึก หลังจากที่ผมได้ลองใช้นะครับผมก็วันนี้ก็เป็น2กองหน้าอาร์เจนตินานะครับผมกองหน้าอาร์เจนตินาที่เป็นแบบกองหน้า <laughs> ที่เป็นแบบกองหน้าจ๋าๆเลยนะครับผมเพราะถ้าเป็นยุคนี้ก็คงหนีไม่พ้น เซอร์จิโอ อาเกโรกุล มาโร อิคาดี้ใช่ไหมแล้วก็ลาตาโร มาติเนสใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ในยุค หนึ่งแล้วกัน <laughs> จะบอกว่ายุค peak ก็ไม่ peak นะครับผมในยุคหนึ่งนะที่มี2คนนี้อยู่นะก็เป็นกอนซาโล ฮิกัวอินนะครับผมแล้วก็คาร์ลอส เตเวสนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์ใครที่กำลังทำ full team ยูเว่นะครับผมหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเรอัลมาดริดหรือเชลซีหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ว่าผมก็จับคู่หู <laughs> ดูโอคู่นี้มาทำในเขาเรียกว่าอะไร costume ทีมชาติอาร์เจนตินาไปเลยแล้วกันนะครับผมก็โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามา พูดถึงกอนซาโล ฮิกัวอินปี veteran กันก่อนเลยนะผมสำหรับกอนซาโล ฮิกัวอินปี veteran เนี่ย จากความรู้สึกที่ผมได้ใช้นะผมรู้สึกว่าไอ้นักเตะคนนี้มันจุดเด่นของมันเลยอ่ะคือคมมากคมแบบคมคมคมจริงจังนะครับผมเรื่องการจบสกอร์ของมันเนี่ยยิงในกรอบเขตโทษยิงนอกกรอบเขตโทษยิงเต็มข้อยิงปั่นคือมึงแบบยิงได้หนักหน่วงมากยิงได้มันตีนอ่ะพูดง่ายๆเลยคือมึงยิงได้แรงนะครับผมแล้วแม่งยังคมด้วยนะครับผมแต่นี่ก็คือจุดเด่นจุดหนึ่งของอิกัวอินนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ กอนซาโล อิกัวอินเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของการหาช่องหรือการหาพื้นที่เนี่ยที่ถือว่าทำได้ ดีมากเลยแหละนะผมถือว่าประทับใจนะในเรื่องของการหาช่องการหาพื้นที่นะครับผมเพราะว่าทุกๆครั้งที่อิกัวอินเนี่ยรอรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตำแหน่งนั้นมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เหมาะกับการทำประตูในหลายๆครั้งนะผมก็นับว่าเป็นนักเตะที่หาช่องและหาพื้นที่ได้เก่งมากๆนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ผมได้เกริ่นไว้ข้างต้นแล้วนะครับผมแต่เราก็ต้องมาพูดถึงข้อเสียแล้วก็จากความรู้สึกที่ผมได้ใช้จริงๆนะครับผมซึ่ง ขอบอกไว้นะตรงนี้เลยนะว่าอีโกอินจากความรู้สึกที่ผมได้ใช้นะผมต้องพูด <laughs> ตามตรงนะว่าผมคาดหวังกับนักเตะคนนี้ไว้เยอะแต่จากการที่ได้ใช้เนี่ยผมรู้สึกผิดหวังตรงที่ในเรื่องของความเร็วที่มันช้า <laughs> มันช้าคือช้าเลยนะมันช้า คือค่าพลังความเร็วมันดูดีนะในเกมอะค่าพลังมันดูดีอะแต่ว่าจากการที่ได้ใช้รู้สึกผิดหวังนะมันช้าแบบช้ามากนะครับผมในเรื่องของความแข็งแกร่งก็ไม่ได้แข็งแกร่งไปตามสรีระด้วยนะครับผมคือถ้าเกิดกองหลังฝั่งตรงข้ามถึงตัวเนี่ยเสียบอลง่ายมาก <laughs> เสียบอลง่ายจริงนะครับผมคือผมรู้สึกว่าค่าพลังแข็งแกร่งอาจจะดูดีนะแต่ว่าเรื่องของสมดุลเนี่ยมันห่วยคือพอมันเป็นนักเตะที่ช้าแล้วใช่ไหมแล้วความแข็งแกร่งมันดันทำได้ไม่ดีอย่างเงี้ยมันเลยทำให้นักเตะคนนี้เมื่อกองหลังฝั่งตรงข้ามถึงบอลปุ๊บมึงพร้อมที่จะเสียบอลเลยทันทีอ่ะ คือการที่มันหาช่องดีและการที่มันจบสกอร์ได้ดีใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นข้อดีของกองหน้านะ <laughs> แต่ถ้าเกิดกองหน้าประเภทนี้มันถูกกองหลังฝั่งตรงข้าม pressing เร็วๆอย่างเงี้ยคือมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวะเกมรุกของทีมเราเนี่ยมันเสียเปรียบเลยนะมันเป็นนักเตะที่เสียบอลง่ายเกินไปหน่อยเพราะมันช้าและมันไม่แข็งแกร่งนั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากจะติที่เป็นจุดเด่นหลักๆเลยนะคือแอนิเมชันในการยิงอ่ะมันช้า มากเลยนะ <laughs> คือกว่ามันจะยิงกว่ามันจะง้าอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่มันไม่เร็วและไม่แข็งแกร่งเนี่ยมันดันไปสัมพันธ์กับ เขาเรียกว่าไงอ่ะกับการที่มันยิงช้าเข้าไปอีกจึงทำให้กองหลังฝั่งตรงข้ามเมื่อถึงตัวอีโกอินมันพร้อมที่จะเสียบอลเลยเว้ยคือมันอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่จบสกอร์ได้ดีก็จริงนะผมแต่ว่าถ้ากองหลังถึงตัวผมจะย้ำคำนี้เสมอเลยคือมันพร้อมที่จะเสียบอลตลอดเวลาจริงๆนะครับผมก็ ผมรู้สึกว่าอีโกอินเนี่ยเป็นกองหน้าที่เล่นยากนะครับผมก็เรียนตามตรง <laughs> ว่าไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอีโกอินจริงๆอ่ะคือมันเป็นนักเตะที่ค่าพลังดูดีมากนะแต่จากการที่ได้ใช้ก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือเป็นข้อเสียจากใจเลยที่ผมอยากจะพูดนะและอีกข้อเสียหนึ่งมันทำไมข้อเสียเยอะวะ <laughs> ก็คือเรื่องของความคล่องตัวนั่นเองนะครับผมที่ทำได้แย่มากความเร็วต่ำความบาง <laughs> ความไม่แข็งแกร่งนั่นแหละแล้วความคล่องตัวก็ยังต่ำด้วยเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ค่าพลังดีแต่เล่นได้ยากนะครับผมใน ranking จริงๆนะ ต่อมาพูดถึงคาร์ลอสเตเวสกันบ้างสำหรับคาร์ลอสเตเวสเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจตรงที่ว่ามันดูใช้ได้ดีจริงใน ranking นะผมคือค่าพลังมันดูดีอ่ะเรื่องของความเร็ว speed ต้นการออกตัวจังหวะฉาบฉวยเงี้ยเตเวสทำได้ดีหมดครับและเรื่องของการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีม ความเป็นแบบ มันกึ่งความ เขาเรียกว่าไงสไตล์ของเตเวสอะนะมันดูเป็นริมเส้นอะดูเหมือนเป็น playmaker นะที่ความเร็ว speed ต้นเนี่ยมันจัดจ้านมากแต่ความเร็วตอนปลายอาจจะทำได้ไม่ดีนะผมแต่ว่าเตเวสเนี่ยมันดันมีในเรื่องของความคล่องตัวและความแข็งแกร่งที่เยอะมากๆจึงทำให้นักเตะคนนี้มันวูบวาบและมันเล่นง่ายนั่นเองนะครับผมเพราะความเร็วความแข็งแกร่งและความคล่องตัวเนี่ยที่มันดูไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับผมส่วนเรื่องการจบสกอร์สำหรับคาร์ลอสเตเวสเนี่ยจะทำได้ดีเฉพาะเท้าขวานะครับผมเท้าซ้ายถือว่าทำได้ไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs> ถือว่าทำได้แย่นะครับผมถ้าเกิดเป็นเท้าขวาของเตเวสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยิงปั่นยิงเต็มข้อยิงในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษเนี่ยสำหรับคาร์ลอสเตเวสเนี่ยทำได้ดีหมดเลยครับถือว่าเป็นนักเตะที่น่าเล่นและใช้ได้จริงใน ranking นะผมก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมส่วนข้อเสียของเตเวสก็อาจจะมีรูปร่างที่ดีตรงที่ว่าตัวดูป้อมๆหนาๆและมีความเร็วใช่ไหมแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะว่าเตเวสเป็นนักเตะที่ ตัวไม่ได้สูงใหญ่นะผมจึงทำให้เรื่องลูกกลางอากาศเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ากอนซาโล อิกัวอินนั่นเองนะครับก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนักเตะนะครับผมนะสองประสานอาร์เจนตินกองหน้าอาร์เจนตินา ยุคไหนดีวะ <laughs> นึกไม่ออกเลยนะผมกอนซาโล อิกัวอินแล้วก็คาร์ลอสเตเวส ปี veteran นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ติดตามใน YouTube แล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของผมด้วย อยู่ใต้ description นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผมนี่ <laughs> ขนาดคาร์ลอสเตเวสก็ยังจะสวัสดีคุณผู้ชมคิดดูเอาแล้วกันโอ้โถ <laughs> ว่าเรารักคุณผู้ชมขนาดไหน <laughs> ไปทางเพ้อซะแล้ว